ลูกหนีแล้วเหมือลูกไปดีใจไหมเอาตัวนันออปวดาะโอเหมนกนเนาะดูนี่ดู่แต่บุญบุญช่วยนะก็อารมดีแล้วเนาะใจแต่แคนั้นโบนักขุดนักอยู่ไหนเงินครับหมวบุญช่วยผใคระด้วะบายดีพ่อแม่พ่นาเอฟซีเบอร์สุขสุขคนเบอร์สุบอกสุบอนเนาะการยินดีตอนรับเขาสุซองสาบุญไลขึ้นเก้าขึ้เดิมเนาะ้อนี้กับมหา ทางน้องสาเพื่อนเนาะกลับมาเยี่ยมม่ยามเพิ่นก็คือเมื่อทีเมื่อก่อนที่เฮามาก็คือทั้งแม่เพื่อนกะบอกว่าวันจันทร์นอสิพาทั้งทางน้องเพื่อนไปกวดทีห้องมอเนาะเป็นจังไดเนาะกะมาฟังน้ำกันเนาะบุคุวาตอนนี้ทางน้องเพื่อนมาแล้วหรือบ่หรือว่าจังไดเนาะเนาก็ไปเบิ่งไปช่วน้ำกันเด้อเนาะพี่น้องทางเทียงเพื่อนกัเงียบๆเนาะแต่ว่าเฮากับเห็นทั้งพอเพื่อนาะพี่น้องเนาะ กาชิยางขับไปเบิรงไปส้มน้ำกันรอบสองเทียงเพิ่นกามาหอดกาเห็นทั้งพ่อเพิ่นนั่งอยู่เนาะเพิ่นเป็นจังใดเนาะเพิ่นคือโศกคือเศร้าแท้เนาะนอกสาบปรยู่บ่หรือว่าจังใดเนาะพี่น้องสบายดีเด้อทั้งพอมันลงไปกับหลายคนแบบอดาเลยเป็นยังไงอันทั้งน้องเพิ่นยังบ่มาบ่ยังอย ขาขากมาหอดอดใช่ไหมหอดเพื hmm. ่อนไปไปยักคน้นะสามคนไปไต้เช้าผมก็เออจ่เช่าบม่ไนอนค่ะคืนเนาะไปแล้วกันบม่ได้ทาม่นบอกว่าคนเป็นอาการเป็นอะไรปวดหัวเเนาะถามคนใหม่เนาะเขาอกบ่อควนะแต่เขากข้ามาทำอัมพเดรคนเว่า ไปัจับไปอ่ะโพมคนโโทรรถบ้าามาเอาอากานอกนเป็นแบบไหเนาะมาถเอมาเงินต้องเบงกรวมกับิบัง่ตไปขึ้นวาะเนลี่ยนไปจับนี่แหละเนาะคือนว่าเนี่ยมันเปลีไปมีก็ไปอย่างเนี้ยต้องเมืองเนาะเอาไปกินปกนกินได้ก็ข้าก็มีเนาะไปตามสั่งไากเนี่ จะได้ปลดกใจบ่ปีิใจบ่ียายเพิ่งขามาช่ยเดือเนาะเมรการับเยอะครับเยอะลูกดีใจแต่ว่าอันในใน่จะดีพิ้นนะช่วยชาร่สมชิกเป็นอนะใครสมชิกเพิ่นนะไาจักใแล้วพใจดีเนาะกินข่าวกินหน้าเราบ่ทำพอโอ้โห่กินข่วาะอ้าวถูกกิน ถอลูก่อเมียบอกเสร็จวงลูกของเมียสิถอดได้นาอถอดลูกนะถอดลูกแค่หดเมียเนีนะบอกุ่นกลางคือสีมานอนหน้าอีกคือเก่าเนาะน้กาวนส่ีมาเก่าแต่ว่ามัหอดเงินจอดอยู่เพือนซื้อเนาะาเมาอ้าวเพิ่านี่ยากมาบอกตวันรจักมาที่ไทยบตอนเพิ่นเมื่อในเพิ่นขี่รถจักเมื่อ จักไรคนไทยเลยพุ่งขึ้นอะไรหมดไปก็บสามน่องคนสองน่องคนสามโอเพ่กันเลยยานพันตูนหลดเนาะเอาให้เป็นไปพอบรรทไผ่ยู่าเพิ่นยานพ่นญานแลเพันดูดฮะดูยานพนญาตานก็ต้องอาพนเนาะที่ว่าไปน้ำกับใครไม่สาิ่นเล่เนาะเพื่อเขาจะเอบายในชี่ทั้งแม่นาะ พ้ครอยู่แไปหลายคนีน่เนาะใครลดภาเะใครอยู่พากกินนี่ก็ถือว่าลายย่างแล้วเนาะลายอันรายแนวนีน่ตัว,าตวตาทางเงินเอาซาสุดไปทากัยัง,มยงม่มเป็นพอขาก็ยังโมขัวการมาเป็นลกย่งนี้ขนาเนาะเ่ินคนไปกินถิ่กินายาทางกัยังมคู่แต่จะาวา่าจะไปเบิ้งเนาะถ้าว่าเขาไปทางทายโมนี่ทงางเปดทางโมนี่บดบดีบดเช่ากัจทางไปทายน้เอื่นเนาะ อือเจ็บปวจนบัดความสาบารถึงแน่นะพ่อตามงบเพิ่นหนอะไรเนาะงบเพิ่นเฮ้ยมือนะอันทางงชาวเอวานก็ตกใจเลยว่าดีเจ้าลูกไปดีใจวะโอ้เขาไม้แล้วก็ดีใจว่าลูกไปเป็นลูกเปยไปตัวกเห็นเป็นหัวปับไปนดย่สกเสาโยอันนี้ครบนี่ล้มนล้นลไปปินไปตัวกะ ก็ดีใจนะไม่ตองเศร้าลเนาะมาตามพนีหลายพันธ์ชีวะได้เนี่ยดีใจกแบ่เาก็ดีใจน้ำนองชาเนาที่คนได้ไปหักษาแล้วเนาะแต่คือชีวกิีดบุฟันเนาะวัชซินเนาะวัชิไป้วไมไปหักคาเราไปขวดเนาเป็นบอสแต่ขวดไปขวดครอคนางขูวเป็นลูกแว่ทั้งน้องพนีเนี่ยครับดีใจเนาะสตวโบเนาะแต่ทั้ง่นนี่่ได้ไปเนาะเป็นจังไรแบบทั้งนองพนีแบว่าย่านเสียงดังเนาะ ก็คือทั้งพ่อเวลาวอากับน้องเพื่อนไอ้พอนี่เสียงดังอยู่บ่หรือว่าจังใดดังไปค่อยเนี่ยแต่ก็เป็นไปได้ก็ยังให้ทั้งพ่อนี่ยบอกค่อยกับน้องเพื่อนะเพราะว่าเพื่อนญาติคอยคอยเพื่อนจะเป็นโลุดไงเนะครับเบิ่งทางฮูทางตาห้าแล้วพอที่จะเป็นหลุดเนี่ยบอกเลยคือมันเนี่ยมันบ่าว่าอันหนึ่งมันคือทั้งเรื่องนะอันหนึ่งคือทั้งเรื่องเลยหนึ่งทางเศึกข่าวกับพื้ เป็นหนกไฟทั hmm. h, mm ้ง hmm, ท mm ีแม่กับว่าคืนนี้เนาะคิดบอกคิดบาไปเนื้อลยคือวัดเน้นความเจ้าเนาะ่ยคืนเนาะคือทางเฮามาในมันนี้กันพอคนกับอารมณ์ดีเลยเนาะใจที่สุดคืคนได้ไปขวดเบิ้งเนาะคิดว่าถ้างั้นเนาะคนมาคือยังมาได้มามนะครณเตว่ามายังม่ได้มามเหรอสม่จะมีแท้ามันอยู่แวรอง เป็นมาแล้วเันนอนเนาะคนมาองเจอแล้วคนเอาเงินมาให้น้ะเงินมาให้ไปคือตอนนี้จะหาหาแต่เอนนะแต่ว่าตอนเศ้ายังมีไผมาหาบอทั้งพอมาเจอเนาะอือโดยดนอ๋อโดๆทั้งนองคนนอนเือนเลยบอกดูว่าคือ่คอบครัวพอเพื่อนีมีแต่นอนนาเนไปนอน พออเมื่อแต่มันเนาะเปนยันพอภาษาพุทธิแต่นมาภาษาเปนันพอเป็นอนาะเอา้าษาจูกระ่ายเด้จะอ้ายเป็นเป็นอนุานพอเนาะเป็นพอเป็นยันพอเยันพอบัดเวลาปรทนันทินีในโพชีว่าในโพชียุทเหตุ่นาะเดี๋ยวคนกับปัจจุบันนี้ังี่ยปากเลยหมคนับ เกาเน่ยเกาเกาอจ้เกาายิ้ที่เกาค่้ายาเนาะบึงปเ่เนาะว่ากะไปกอไกันนะด๊กม่ดาดีใจนั่เนาะที่วงโง่เได้ไปปีนไปกลัวไปฮะวัดเ่เนคนเชร้านะเมล พ่อก็อยากผู้เด้วเป็นอาการอะไรเแม่เนาะบรรยากาศอกาเย็นเน่ยจำเลงกับมีลมพัด่วยน่กัทังพ่อก็ดีใจทั้งลูกเลยไปปวดแล้วไม่เข้ากันขัดเฉยแต่พ่อตาไม่ตําแล้ว่าบวคขับโอ้แมไม่ข่าตาพ่อเนี่ยอเนี่ยอกไรพ่อเน่มันบเลยจับที่นี่บ่อเอาไปเลยมืตาส้นหนา่ไปเบวัววัวมา งไปเลยเลยเนาะกับมดรับตื่นมากตาเปิปิงอ่ะถั่มากรเส้อเนาะเศร้าเรอียเนี่ยก็ดีกะเศร้านะแค่หยอกเม่ใหม่จับตาเนาะตีพันอื่นตีพว็นของแขงเนาะ ลมนอกมือนคเนาะี่นะบยเนลมแรอนาะเป็นลมแงเนาะอู้มือนี่เป็นอย่างนอกลมแรงคาอยู่เขานอกมือนี่แม่แต่ก็อดีโอกรใจเนาะเขาได้ยินเขาแบบนี้มีแต่เมื่อนามื่อไนเขาก็ชนาอัปเดตอาการของเพื่อนใน fc ไดบุกได้ชมราะว่า fc บางคาดเป็นกะอยาเป็นพ่วงอย่าคำพูดอาการของน้องเพื่นว่าแต่ละมือหอใสได้กัน ไปปีนไปปัวไปจกได้เนาะเากับมือหนักมาอัพเดตในเบอเพื่อนวาะทางนองเพื่นนีไปทังหมอเพื่นนี้ให้ยากินยังแน่แลกว่าเป็นว่านอกเพื่นนี่เป็นยังเนาะเแสดดูเพือเนาะโดยโนี่มันมาทอด่แต่ ั are, uh, ้งนอยังไมาเนาะเห็นเนมาหอดแต่อยู่เพื่อนเนาะแต่เปไดออกมาเลนะสีกำพังดีเนาะขนาดสียังเมื่อยือว่าเมายาเพียยาสีเพยทหมอปัญหาอยู่ก็มี่เนาะมากเหมอไปเลยนะมานะทําไมหมดาได้ยังอยากกินแรงค่ะด้า คือเมื่อนี่ทั้งพ่อได้เห็นแยกตูเสียงบ้านมันบ่หรือว่าจังใดเป็นวิทยุเปวิทยุโอ้จางบ่ก็สอบไหมมูบ่เอาเป็นบ่เจ้านะโอ้ดูดูดชถ้าผูด้ใหญ่โฟโต้เมื่อก่อนเนาะดูดูอาสบายดีเด้อสบายดีสบายดีเด้อไม่เล่าฉิบหาทั้งนองกัน ดยโดยลผเน่ยเนาะแตเป็นคนเด้อโดยโดยนะลูกยาสุกดูดมแห้งเด้อันนี้ครับแห้งว่ะจักแส็บ่เสบก่ลองกินเบิ้งนะพเนาะพี่กัน้องมากพี่ยักษ์เลยเออเอาเอาไปฝากน้องสาบอเป็นนเนื้อเดียนั่นไรนัอ๋อเพิงสือกอะรอน้องผมมาเผมไพกินเพิ่มมากแน่นานมินี่กระล่มขนาดนอพอ ือเทียงผู้เดียวมันอีกบราดทั้งมันนี่ทั้งลูกไส้ของพ่อในคนบนระเบ้อมันมันสวยอืม่างคนมากต่างคามเคื่อนมาจากนี้อ๋อฟานอยู่ข้างนนมาตากอยู่หน้าเฮ้ยอดีตโอเคใจเนาะเห็นในยินขาว่ทั้งนองเพิ่นไป ปวดยู่ห้องมานห,ห้องมอเนาะกะมื้อหน้าเมื่อในเนาะทางสาวไลายก็เซมาอัพเดตอาการของน้องเพื่อนว่าเป็นจังไดไปหามอเนาะ,ะสำหรับคลิปนี้ครับคุได้ขอจบคลิปล่งไปก่อนเ้อเนาะไว้พบอพอกันคลิปหนาเนาะขาวาพิพาทปา,ารใดจ,จะต้องขอโทษขอขอภัยเอฟซีสศุขทุกคนสำหรับคลิปนี้เนะาะบอกลาเข้ามาสบายดีสบายดี